ต่อไปเราจะพูดถึงหลักของเลข7ตัว9ฐานในเรื่องของคำนิยาม ผู้ เรียนต้อง ท่องจำให้ขึ้นใจเกี่ยวกับคำนิยาม ดังต่อไปนี้ คำนิยาม ความหมายของศัพท์ฐานที่หนึ่งซึ่งเป็นฐานของ วันเกิดนั้น อัตตะนั้นจะหมายถึงตัว ของเจ้าชะตาเอง หีนะนั้นจะหมายถึงความชั่วช้าเร็วทรามความดื้อรั้นความเสื่อมธนังนั้นจะหมายถึงทรัพย์สมบัติเข้าของที่เคลื่อนที่ได้ ปิตานั้นจะหมายถึงพ่อหรือญาติข้างพ่อผู้มีอุปการะเหมือนพ่อ เรื่องของเจ้านายผู้บังคับบัญชาที่เป็นชาย มาตานั้นจะหมายถึงแม่หรือญาติข้างแม่ผู้ที่มีอุปการะเหมือนแม่เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาหญิง โภคานั้นจะหมายถึงทรัพย์สมบัติที่เคลื่อนที่ไม่ได้เป็นต้นว่าที่ดินเรียกสวนไร่นาอสังหาริมทรัพย์ มัชฌิมาหมายถึงพอประมาณปานกลาง คำว่ามัชฌิมานี้นอกจากจะแปลว่าพอประมาณหรือปานกลางแล้วยังแปลเป็นเพศตรงข้ามหรือคู่ชู้คู่ครองได้อีก หมายความว่าถ้าดวงชะตานี้เป็นชายมัชฌิมาในดวงนี้ก็จะเป็นหญิง ถ้าดวงชะตานี้เป็นหญิงมัชฌิมาในดวงนี้ก็เป็นชาย ความหมายของ ศัพท์ฐานที่สองนั้นมันฐานเดือนเกิด ตนุนั้นจะหมายถึงตัวเจ้าชะตาเอง กระดุมพระจะหมายถึงเงินทองหรือรายได้ทั้งหมด หรือเอกสารแทนเงิน สัจจะนั้นแปลว่าเพื่อนฝูงมิตรสหาย พันธุนั้นจะหมายถึงญาติพี่น้องคนที่สนิทเหมือนญาติ ปุตตะนั้นจะหมายถึงบุตรชายหญิง หลานหรือเด็กที่อุปการะไว้ อรินั้นจะมีความหมายถึงอุปสรรคความขัดข้องศัตรูคู่แข่งการฟ้องร้องคดีความ ปัตนินั้นจะหมายถึงภรรยาหรือสามีเรื่องของการแต่งงานหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ต่อไปจะเป็นความหมายของศัพท์ฐานที่สามคือฐานปีเกิด มรณะนั้นจะหมายถึงการตายความตายความเจ็บป่วยไร้ผล เกิดอุบัติเหตุการสูญเสีย สุภานั้นจะหมายถึงความดีงาม เกียรติยศชื่อเสียงยศตำแหน่งความสวยความงามการเดินทางไปต่างประเทศ กรรมะจะหมายถึงกิจการงานที่เรากระทำความขยันหมั่นเพียรเวรกรรม ส่วนลาภะนั้นจะหมายถึงลาภผลที่ได้มาหรือความสำเร็จ พยายะจะหมายถึงการล้มละลายความล้มเหลวการหมดสิ้นไปการเจ็บป่วยอุบัติเหตุเลิกล้าง ส่วนทาสานั้นจะหมายถึงข้าทาส บริวารชายหรือคนที่ต่ำกว่าเจ้าชะตา ส่วนทาสีนั้นจะหมายถึงข้าทาสบริวารหญิงหรือคนที่ต่ำกว่าเจ้าชะตา คำว่าทาสีนี้นอกจากจะแปลว่าข้าทาสบริวารหญิงแล้วยังหมายถึงเพศตรงข้ามหรือคู่ชู้ หรือคู่ครองได้อีก ถ้าดวงนี้เป็นชายคำว่าทาสีนั้นก็จะหมายถึงสตรีถ้าดวงนี้ เป็นหญิงคำว่าทาสีก็หมายถึงบุรุษ ถ้าดวงนี้เป็นชายเป็นทาสีก็เป็นหญิงถ้าดวงนี้เป็นหญิง เป็นทาสาก็เป็นชาย ต่อไปก็เป็นความหมายของศัพท์ฐานที่8อาตมานั้นหมายถึงตัวเจ้าชะตาเอง ส่วน มหาทาสานั้นจะหมายถึงข้าทาสบริวารคนที่ต่ำกว่าความเหนื่อยยาก ส่วนมหาสิริโชคนั้นจะหมายถึงการมีโชคลาภการได้ยศได้ตำแหน่ง ส่วนมหาโภคสมบัตินั้นหมายถึงทรัพย์สินที่ดิน ไร่นาอสังหาริมทรัพย์ ส่วนมหาโจรนั้นจะหมายถึงอริศัตรูการปองร้ายการทุจริตการช่วงชิงการฉวยโอกาส ส่วนมหาอุบาทนั้นจะหมายถึงความชั่วช้าต่ำทรามเหลวไหลร้ายอันตราย ส่วนมหาอุปถัมภ์นั้นจะหมายถึงการได้รับการอุปถัมภ์ได้รับความร่วมมือได้รับการช่วยเหลือ ความหมายของคำศัพท์ฐานที่9นั้น อัตตะนั้นจะหมายถึงตัวเจ้าชะตาเอง ส่วนสักกะนั้นจะหมายถึงมิตรสหายเพื่อนฝูง ส่วน ญาตินั้นจะหมายถึงญาติพี่น้องทั่วไปคนสนิทชิดชอบ ความหมายของธนัง หรือลาพัง จะหมายถึงทรัพย์สินเงินทองบางอาจารย์เป็นธนังแปลว่าการย้าย ภูมิลำเนาไปอยู่ที่อื่น เคหังหมายถึงบ้านที่อยู่อาศัย นาวังนั้นจะหมายถึงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางไกลยานพาหนะ ภริยังจะหมายถึงสามีภรรยาหรือคนรัก ก็จบความหมายของคำนิยามไว้เพียง